สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาเผาถ่าน ด้วยวงบ่อซีเมนต์กัน ฟืนที่ผมใช้นี่เป็นฟืน กิ่งมะม่วงเก่า แห้ง เริ่มแห้งตัดไปหลายวันแล้วนะครับวันนี้เพิ่งจะได้เลิก ขั้นตอนการทำนี้ผมใช้ วงบ่อซีเมนต์ กว้างประมาณสักแปดสิบเซนหนึ่งวงบ่อ หนึ่งวงบ่อ แล้วใช้ดินร่วนดินร่วนเราธรรมดานี่แหละครับดินร่วน ใส่น้ำให้ชุ่มๆ ขยำให้เป็นก้อนให้เป็น มันไม่ถึงกับเหลวครับพอเอามาโปะ โปะรอบๆรอบๆเพื่อได้ช่วยอมความร้อน ทำไม่ยากหรอกครับทุกคนก็ทำได้ ไม่รู้ว่า กิ่งม่วงที่มันแห้งแล้วนะมันเป็นถ่านมันจะเป็นยังไง ใช้ได้ใช้ดีไหม นี่ไฟเริ่มติดแล้ว เดี๋ยวนะครับตั้งกล้องก่อน ครับไฟเริ่มติดแล้วล่ะ สักพักหนึ่งพอไฟติด ให้มันเปลวไฟมันขึ้นมาถึงข้างบนด้านนี้ซึ่งเราเปิดปากปล่องแล้วปิดยังไม่สนิทเราอ้าปากไว้ นิดหน่อย รอดูเปลวไฟ ถ้าเปลวไฟมันขึ้นถึงนี้ เราก็จัดการปิดได้เลย หมายถึงว่าปิดฝาได้เลย โอ้ ช่วงนี้มันสักบ่ายสามโมงแดดร้อนมากเลย ร้อนจริงๆ ผม ทำปากปล่อง ระบายควันออกปล่องเดียวครับรูเดียวตรงนี้ นี่นะครับ เป็นรูระบายอากาศ ถ้าฟืน ข้างในเตาตัวนี้มันไหม้ดีแล้ว มันลุกขึ้นสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมปิดฝา ไอ้ควันไอเสียต่างๆมันจะออกตามปล่องนี้ มันจะออกปล่องนี้ ไอ้ฝานี่เป็นฝาฝาปูนนะครับผมใช้เหล็ก เหล็กแป๊บหนึ่งนิ้ว เป็นตัวรองหวังเวลาเคลื่อน เราเข็นเราขยับจะได้ง่ายหน่อยมันลดการเสียดสี นะครับ ถ้าไม่มีเหล็กตัวนี้ช่วยไม่มี ไม่มีเพลาเป็นตัว ช่วยให้การลื่นไหลการปิดฝานี่มันจะหนักฝานี่หนักมาก เอาละไฟเริ่มเริ่มลุกแล้ว ไฟเริ่มลุกแล้ว ไฟเริ่มติดแล้ว รอเปลวไฟให้ถึงข้างบนก่อน แล้วก็ ปิดฝาได้เลย